Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปแกรมมาที่ชอบออกข้อสอบเข้าม.4 เรื่อง if clause กันแล้วนะคะ ตามสัญญาเนาะ if clause นะคะแน่นอน if ก็แปลว่าอะไรล่ะ ถ้าใช่ไหม if ก็แปลว่าถ้า ก็เป็นประโยคที่เอาไว้สมมุตินั่นเองเนาะถ้ามันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นประโยคที่เอาไว้สมมุติขึ้นมาเนาะทีนี้ if clause นะคะ ภาษาอังกฤษมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ชนิด ชนิดแรกนะคะ ก็จะเป็น if แล้วตามด้วย present simple ค่ะ present simple tense เนาะก็ประธานกริยาช่องที่ 1 แหละนะ โครงสร้างแบบชนิดที่ 1 if clause ชนิดที่ 1 จะใช้เป็น if present simple แล้วอีกประโยคที่ตามมาคู่กันจะใช้เป็น will นะคะ แน่นอน will เป็น modal verb ใช่ไหมก็ต้องตามหลังด้วย verb infinitive นั่นเองเนาะกริยาช่องดั้งเดิมนะคะif clause แบบนี้นะโครงสร้างแบบชนิดที่ 1 แบบนี้นะคะ จะใช้กับเหตุการณ์ที่ มักจะเกิดขึ้นตามๆกันเสมอมักจะใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้นตามๆกันมาเสมอนะคะ เช่น ถ้าคุณเรียนหนัก คุณก็จะสอบผ่านอะไรแบบนี้ ถ้าเรียนหนัก มันก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็ต้องสอบผ่านใช่ปะเนี่ยคือเหตุการณ์ที่มักจะแบบเกิดขึ้นตามกันมาเสมอๆ ก็จะใช้ if clause แบบชนิดที่ 1 แบบนี้แหละค่ะ ใช้โครงสร้างแบบนี้เลยนะ เช่น if you study hard comma เนาะ ถ้าคุณเรียนหนัก you will pass the exam. คุณจะสอบผ่านเนี่ย ถ้าคุณเรียนหนักคุณจะสอบผ่าน อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นตามๆกันมาเสมอใช่ไหมเรียนหนัก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็คือมักจะสอบผ่านนั่นเองนะคะเนี่ยก็ใช้เป็นโครงสร้าง if clause ชนิดที่ 1 เลย if ก็ใช้เป็น study แบบ present simple เนาะกริยาช่องที่ 1 ธรรมดา ส่วนประโยคข้างหลังที่ตามมาก็จะใช้เป็นเนี่ย will แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ก็เป็น past แบบนี้นะคะ ช่องดั้งเดิมธรรมดาเนาะต่อไปค่ะ if clause ชนิดที่ 2 โครงสร้างจะเป็น if ตามด้วย past simple นะคะ กริยาช่องที่ 2 นั่นเองเนาะ ส่วนอีกประโยคนึงที่ตามมานะคะ ก็จะใช้เป็น would เนาะ อีกประโยคที่ใช้คู่กันก็จะเป็น would แน่นอน would ก็เป็น modal verb ใช่ไหม ก็ต้องตามด้วย verb infinitive เนาะกริยาช่องดั้งเดิมนะคะโครงสร้างแบบนี้นะคะ เป็น if clause ชนิดที่ 2 โครงสร้างนี้เอาไว้ใช้กับ เรื่อง สมมุติค่ะ ใช้กับเรื่องสมมุติ หรือพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องมโนขึ้นมา ไม่ใช่เรื่องจริง แค่มโนนะคะ จินตนาการสมมุติขึ้นมาเนาะ เป็นเรื่องสมมุติ ที่ไม่เป็นจริง ในปัจจุบันค่ะ เป็นเรื่องที่แค่สมมุติขึ้นมา ถ้ามันอย่างนั้น ถ้ามันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติขึ้นมาไม่ได้เป็นจริงนะคะ ในปัจจุบันนี้ เช่น If she won the lottery ถ้าเธอถูกหวยนั่นเองนะคะ ถ้าเธอชนะลอตเตอรี่เนาะ ถ้าเธอถูกหวย She would buy a big house for her parents. โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติมโนเนาะที่ไม่ได้เป็นจริงในปัจจุบันนะคะเนี่ย If she won the lottery ถ้าเธอถูกหวยเนาะชนะรางวัลลอตเตอรี่ she would buy a big house for her parents. เธอจะซื้อบ้านหลังใหญ่ให้พ่อแม่ของเธอนะคะเห็นไหมอันนี้ก็ใช้เป็นโครงสร้างแบบชนิดที่ 2 เลยเนาะ If she won won ก็เป็น verb ช่องที่ 2 ของ win ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าชนะเนาะเป็น past simple verb ช่องที่ 2 ส่วนประโยคที่ตามมานะคะ ประโยคที่มาคู่กัน ก็จะใช้เป็น would แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ก็คือ buy นั่นเองนะประโยคนี้ก็เป็นแค่เรื่องสมมุติใช่ไหมพอใช้ตามโครงสร้าง if clause ชนิดที่ 2 แสดงว่าตอนนี้เขาชนะลอตเตอรี่ไหมคะ เขาถูกรางวัลที่ 1ไหมก็ไม่นะคะ ไม่ได้ถูกหวย เราได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้พ่อแม่ไหมก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เนี่ยเพราะมันใช้กับเรื่องที่ไม่ได้เป็นจริงเนาะในปัจจุบันแค่สมมุติขึ้น แต่สำหรับ if clause ชนิดที่ 2 นะคะ จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับ if clause ชนิดที่ 2 เนี่ย ถ้าประโยค if ตรงนี้นะคะ past simple ตรงนี้จะใช้เป็น verb to be นะ จะต้องใช้เป็น were เสมอค่ะ อันเนาะอันนี้จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างนะถ้า if ตรงนี้ชนิดที่ 2 if ตรงนี้ จะใช้เป็น verb to be ก็ต้องใช้เป็น were เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์ หรือพหูพจน์หรืออะไรก็ตามนะ เช่น if I were you, I would marry her. ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะแต่งงานกับเธอซะ ถ้าฉันเป็นคุณอันนี้ก็ใช้เป็นอะไรคะ เป็น were เนาะ แต่ปกติ I ใช้อะไร I ใช้ was ถูกปะ I ใช้ was แต่ว่าอันนี้เป็นประโยค if clause ชนิดที่2ไง verb to be ตรงนี้ก็เลยต้องใช้เป็น were เท่านั้นนะคะ ต้องใช้เป็น were เสมอ ไม่ว่าประธานจะเป็น she เป็น he เป็น it เป็นเอกพจน์ ก็ต้องใช้เป็น were นะคะ เนี่ย ถ้าฉันเป็นนายนะ ฉันจะขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงานไปแล้วเนี่ย ซึ่ง teacher Grace สามารถแปลงร่างเป็นผู้ชายคนนั้นได้ปะก็ไม่ได้นะคะ เป็นแค่เรื่องสมมุติแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ if clause ชนิดที่ 3 นะคะ if ตรงนี้จะใช้เป็น past perfect ค่ะ past perfect นะ แล้วอีกประโยคที่ใช้คู่กันตรงนี้ก็จะใช้เป็น would have ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ค่ะ อันนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะ if clause ชนิดที่ 3 นะคะ โครงสร้างแบบนี้นะคะ if clause ชนิดที่ 3 จะใช้กับเรื่อง สมมุติเหมือนกันเลย เรื่องสมมุติเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องมโนขึ้นมานะคะ ที่ ไม่ได้เป็น จริง ในอดีตค่ะ เมื่อกี้เรื่องสมมุติในปัจจุบันใช่ไหมแต่คราวนี้ if clause ชนิดที่ 3 ใช้กับเรื่องสมมุติในอดีตนะคะ แสดงว่าในอดีต ในเรื่องในตอนนั้นอะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ เช่น ถ้าเมื่อวานฝนไม่ได้ตก ฉันก็คงไปทันเวลาแล้วแหละ ถ้าเมื่อวานฝนไม่ได้ตก ฉันก็คงไปทันเวลาแล้ว แสดงว่าเมื่อวานฝนตกปะตก แล้วเมื่อวานไปทันไหมไม่ทันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสมมุตินะ ในอดีตนะคะ แสดงว่าในอดีตไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้น นะ เช่น If It hadn't rained เนาะ past perfect ก็ had ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เนาะ rain ก็เติม ed เลย If it hadn't rained ถ้าฝนมันไม่ได้ตก yesterday ด้วยแล้วกัน จะได้บ่งบอกด้วยว่าโอเคนี่เป็นแค่เรื่องสมมุติในอดีตเนาะอันนี้เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวาน If it hadn't rained yesterday ถ้าฝนมันไม่ได้ตกเมื่อวานนี้เนี่ย I would แล้วก็ตามด้วย have เนาะแล้วก็ verb ช่องที่ 3 I would have been there in time. In time แปลว่าอุ้ย sorry in time แปลว่าทันเวลานะคะ แต่ถ้า on time แปลว่าตรงเวลานะ ไม่เหมือนกันนะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประโยค if clause ชนิดที่ 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติที่ไม่ได้เป็นจริงในอดีตเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป unless อันนี้แถมมาให้อีกอันนึงนะคะ เพราะว่าบางทีข้อสอบก็ชอบออกเหมือนกันในเรื่องของ unless ซึ่งคำว่า unless เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของ if clause นั่นแหละ ถึงแม้ว่าคำว่า unless จะไม่มีคำว่า if ไม่มีคำว่าถ้าในตัวใช่ไหม แต่ unless มีความหมายเป็น if จุดๆ not ค่ะ unless มันคือ if not นั่นแหละ ถ้าแปลเป็นไทยเนาะ unless มันก็คือถ้าไม่นะคะ ถ้าไม่ หรือนอกจากว่าก็ได้เนาะ unless นะคะ มันก็คือ if not นั่นแหละนะ if จุดๆ not แปลเป็นไทยก็คือถ้าไม่ หรือ นอกจากว่า ไม่ใช่นอกจากนี้ นอกจากว่านี่นะคะ เช่น unless we hurry unless we hurry we will be late for class. Unless we hurry unless แปลว่าอะไรนะคะ ถ้าไม่ใช่ไหม unless คือ if not ถ้าไม่ unless we hurry ก็จะแปลว่า ถ้าพวกเราไม่รีบนั่นเองนะคะ ถ้าพวกเราไม่รีบ เห็นปะ unless มันจะมีคำว่าไม่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีคำว่า not ไหมไม่มีเนาะ ไม่มีคำว่า not ไม่มีคำอะไรที่เป็นปฏิเสธแล้ว เพราะว่า unless มีความหมายเป็นปฏิเสธในตัวเองอยู่แล้วนะคะ นะ Unless we hurry ก็ถ้าพวกเราไม่รีบ we will be late for class พวกเราก็จะไปเข้าเรียนในคลาสสายนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของ if clause นะคะ ที่ชอบออกข้อสอบเข้าม.4 เนาะ ประมาณนี้ if clause ทั้ง 3 ชนิด จำโครงสร้างแต่ละตัวนะคะ กับเหตุการณ์ที่ใช้ประจำแต่ละชนิดให้ได้แม่นๆนะจ๊ะ รวมถึง unless ด้วย unless นี่จำแค่ว่ามันแปลว่าถ้าไม่ก็พอนะคะ โอเค จบแล้วแค่นี้เรื่องของ if clause นะคะ ต่อไปก็ไปทำข้อสอบกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของ if clause เนาะ ลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิดีโอเฉลยกันในวิดีโอถัดไปนะคะอันนี้ทำได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันค่ะ